วันนี้เป็นวัน มาฆะ พากันทำเวียนเทียน เป็นวันสำคัญในพุทธศาสนา คือมี วันสำคัญนี้หลายวัน แต่โดยเฉพาะ คือว่าวันมาฆะ ได้แก่เดือนสามเพ็ญ มาฆะแปลว่าเดือนสาม นั่นวันหนึ่ง วันวิสาขะอีกวันหนึ่ง ในเดือนหกเพ็ญ ในวันอาสาฬหบูชา คือวันพระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศนาสั่งสอน ปัญจวัคคีย์ วันเข้าพรรษา นั่นวันหนึ่ง วันเข้าวันออกพรรษาอีกวันหนึ่ง เอาเพียง4 วันเท่านั้นได้ก่อน เรียกว่าวันสำคัญในพุทธศาสนา ความเป็นมาของวันมาฆะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศนา โอวาทปาติโมกข์ วันนั้น ไม่มีอะไรหรอกโอวาทปาติโมกข์ มีย่อๆ เพียง3 ข้อ คือว่าไม่ทำบาปทั้งปวง คือบาปทั้งปวงไม่ทำ นั่นอันหนึ่ง ถึงพร้อมด้วยกุศลธรรม นั่นอันหนึ่ง แล้วก็ชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ นั่นอย่างนึง มี3 ข้อเท่านั้นแหละ โอวาทปาติโมกข์นี้ ที่พระพุทธวันวิสาขะคือวันประชุม สันนิบาต4 ประการ ประกอบด้วยองค์4คือว่าวันนั้นเป็นวันวิสาขะ วันมาฆะปุณณมี วิถีที่15 ค่ำ พระจันทร์เต็มดวง เมื่อพระพุทธเจ้าท่าน อยู่ในที่นั่น คืออยู่ในกรันทปานิวาสสถาน ที่พระพุทธเจ้าที่พระเจ้าพิสาร สวนป่าไอสวนพระเจ้าพิสารเลี้ยงกระแตมากมายว่า เป็นป่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปในที่นั้น ก็อยู่ที่นั่น ลักษณะอาการสี่ประการนั้นมีลักษณะสี่ประการนั้นคือว่า วันนั้นเป็นวันมาฆะหนึ่ง แล้วก็ ในตอนเย็นพระเจ้าพระสงฆ์ 1,250 องค์ โดยที่ไม่ได้หมดเลย พร้อมเพรียงกัน พึบในขณะเดียวกันเลย ในเวลาตะวันบ่าย นั่นอันหนึ่ง พระสงฆ์ที่มาพร้อมเพรียงกันในที่นั้น ล้วนแล้วจะเป็นภิกษุ อรหันตะ ทั้งนั้น นั่นอันหนึ่ง เป็นสามแล้ว ที่พระองค์แสดงโอวาทปาติโมกข์ ในท่ามกลางสงฆ์ คือแสดง คือ ไอ้ทำวิสุทธิอุโบสถแล้วแสดงโอวาทปาติโมกข์ มีสี่อย่าง การประชุมอย่างนี้พระพุทธเจ้าของเรามีครั้งเดียวเท่านั้น พระพุทธเจ้าบางองค์ มีสองครั้งก็มีสามครั้งก็มีไม่เกินสามครั้ง ที่ประชุมเช่นนี้ เป็นอัศจรรย์อย่างยิ่ง ดังที่เล่ามานั่นแหละ ไม่ได้นัดแนะประชุมกัน มาพร้อมเพรียงกันเลย ไม่ใช่พระเจ้าพระสงฆ์หลายเหล่านั้นมีอภิญญา ไม่ใช่ถ้าไม่ได้กล่าวถึงอภิญญา แต่บันดาลให้มาพร้อมกันในที่นั้นเลย พร้อมกันเลย เวลาตะวันบ่าย ไม่ทราบว่าอยู่ไหนเท่าไหนล่ะ พระเจ้าพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์สาวก ตั้ง 1,250 องค์มันน่าจะจันเมื่อไหร่ไม่น่าจะจันเมื่อไหร่ 1,250 องค์นั้นไม่ทราบอยู่ไหนตรงไหน มาพร้อมเพรียงกันเลยในที่นั้น จึงถือว่าเป็นวัน สุมสันนิบาต ของพระเจ้าพระสงฆ์เป็นวันสำคัญอย่างยิ่ง คราวนี้ พวกเราล่ะมาระลึกถึง พระพุทธพระคุณของพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า จึงคันพากันมาทำมาฆบูชา ระลึกถึงคุณของพระองค์ ในวันนั้น คล้ายๆกับวันนั้นน่ะวันนี้ก็ดี ทุกๆคนมา ทำวันทำมาฆะนะคล้ายๆกับวันนั้นน่ะ เราจงพากันเข้าใจว่าวันนี้ก็เหมือนกับวันนั้นน่ะ พระพุทธพระสาวกทั้งหลาย 1,250 องค์ เหลืองหามทั้งหมดเลย เราจงพากันตั้งใจระลึกคิดถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ ในเวลานี้จะ น่าเลื่อมใสศรัทธาสักเท่าไหร่ แล้วจงพากันตั้งใจ พิจารณาตามกัน ที่พระองค์จะเทศนา สามข้อที่ว่านั้น สัพพปาปัสสะกรณัง บาปทั้งปวงไม่กระทำ ไม่มีเลย ในที่นั้น คือพระสงฆ์ไม่มีการทำบาป พระสงฆ์ในที่ประชุมสันนิบาตนั้นไม่มีการทำบาป ให้ถืออย่างนั้นให้เข้าใจอย่างนั้น ในคณะของพวกเรานี่ก็เหมือนกัน ในคณะของพวกเรานี่ก็ถือว่าหมด ต่างคนต่างพากันตั้งจิตสงบ อบรมสมาธิภาวนา มีบาปทั้งนั้น การบาปทั้งนี้ คำว่าบาปอย่างที่นี้ให้เข้าใจอีก เลยอย่าเข้าใจเผินๆอย่าเข้าใจไกลๆไป บาปคือการคือทำชั่ว บาปคือสกปรกของสกปรก เป็นของนักปราชญ์ทั้งหลายน่าเกลียด ไม่เรียกว่าบาป น่าเกลียดอย่างไรสกปรกอย่างไร การกระทำบาปทั้งปวงหมด ถ้าหากว่าทำด้วยกายก็ตาม ด้วยวาจาด้วยใจก็ตาม เป็นของน่าเกลียด แม้แต่มนุษย์สัตว์ทั้งปวงหมดก็เป็นของน่าเกลียด อย่างทำด้วยกาย ประหารฆ่าฟัน เบียดเบียนกันใครจะไม่น่าเกลียด ถึงไม่รู้จักว่าบาปก็ช่างเถอะ ใครทุกคนเห็นแล้วไม่ว่ามนุษย์สัตว์ ต้องกลัวทั้งนั้น อย่างคนจะฆ่าสัตว์เอง แบกปืนไปแบกหอกแบกดาบไป ทำท่าทีจะฆ่าเขา ต่างคนก็วิ่งหนีทั้งหมด มันของน่าเกลียดน่ากลัว จึงว่าบาปเป็นของน่ากลัว เราพูดกันว่าบาปบาป แต่ไม่รู้จักบาป บาปมันเกิดจากบุคคลผู้กระทำ ผู้กระได้ทำลงไปแล้วทำความชั่วนั้น ความชั่วนั้นคนตัวทั้งหมดมันเรียกว่าบาป ดังนั้นทำด้วยกาย ทำบาปด้วยวาจา พูดออกไป คำใดก็ดี แต่ละคำละคำนั้น พูดเหน็บแนมพูดเหยียดหยามพูด หมิ่นประมาทดูถูก พูดอย่าง พูดคำที่พูดออกไปห้วนห้วน เหน็บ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  นั่นแหละบาป เจียดสีเหยียดหยามดูถูก นั่นแหละบาปทั้งนั้น ทำด้วยวาจา ไม่มีใครชอบสักคน เขาเกลียดตำนาแบบนั้น ใครจะรักจะชอบไม่มีหรอก น้ำเสียงทุ่มเสียงที่พูดออกไปนั้น มันหักดักมันหักเจ็บในหรอก พูดออกไปเจ็บเจ็บเจ็บในในเนี่ย นั่นเองท่านถ้าหากรู้จักบาปในตัวของตนแล้ว เห็นโทษชัดทีเดียวเลยนั่น บาปด้วยใจค่ะนี่ ไม่ต้องพูดไม่ต้องทำ นั่นคลุกอยู่ในตัวเลย จะทำหน้าตาเฉยๆก็ตามจะทำหน้ายิ้มแย้มตามมันนี่แข็งกระด้างในตัว บัวไม่ชอบมันชอบกดอยู่ จะแต่งจะทำให้ดีให้ดีชักกระไดมันก็ยังมีอยู่นั่นแหละ สัตว์ต่างๆก็เหมือนกันมนุษย์ก็เหมือนกัน อยู่ใกล้ คนที่มีบาปที่นั่นแล้ว ร้อน ร้อนขึ้นมาในใจเลย ด้วยพลังของบาปนั้น แผดเผาออกมาภายนอก นั่นแหละเรียกว่าบาปทำด้วยบาปด้วยใจ ถ้าหากว่าไม่รู้จักบาปภายในอย่างนี้แล้ว ยากที่จะละบาปได้ บาปมันอยู่ในภายในตัวของเราทุกคน มันน่าไม่แสดงเอาไว้เฉยๆนี่แหละ เราจึงควรระวังระมัดระวัง ระวังภายในใจของเราอย่าให้มันเกิดอิจฉาริษยาเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน อันนั้นมันยังค่อยเยือกเย็น ยังค่อยเป็นสุขสบาย อันนี้เรียกว่าบาป คราวนี้บุญแหละ แล้วก็กุศลอีกแล้วคราวนี้ ในที่นี้ท่านบอกว่า กุศลสูปสัมปทา กุศลถึงพร้อมด้วยกุศล ท่านว่านะท่านไม่ว่าไม่ต้องว่าบุญ กุศลนั้นเป็นต้นเหตุให้ กุศโลแปลว่าหญ้าคา คือไม่ออกมาจากหญ้าคา หญ้าคานั้นมันใช้ไปในใต้ดินนั่นนาคมัน ใช้ไปทั่วหมดทุกแห่งทุกหนไปได้ทุกสถานที่ ท่านเปรียบเหมือนกับหญ้าคา กุศลมันต้องซอกแซกแสวงหา สิ่งที่ไม่เกิดก็เกิดขึ้นสิ่งที่มันมีก็มีขึ้น อันที่จะเป็นประโยชน์แก่ตน อย่างว่าทำบุญสุนทานด้วยประการต่างๆ มันต้องกุศลนี่ก่อนดิมันก็เกิดบุญ แสวงหาสิ่งของวัตถุทานพวงหมด ทุกประการ สิ่งที่ควรจะทำทาน ให้มันเกิดทาน ชอบแทรกหามาได้ บางคนนั่น มีมากก็ไม่สามารถจะซอกแซกเอามาทำบุญได้ มันไม่มีกุศล นอนเฝ้าสมบัติอยู่ สมบัติทับถมอยู่ เมื่อมันสามารถที่ เขาออกมาแทรกออกมาได้ เลยทับหญ้าคาเลยทับเลยไม่งอกออกมาสักที ผู้ที่มีกุศล ผู้ที่มีกุศลมันต้องซอกแซกออกมา เหมือนกับหญ้าคา ของนิดเดียวหรอก วัตถุทานซึ่งเป็นของมีในตัวของเรา ทุกสิ่งทุกประการมีหมด อย่าว่าแต่ของในบ้านในป่าก็มีของวัตถุทาน แต่หมดในป่าในดง ยอดไม้อ่อนไปเด็ดมาทำบุญทำทาน ไม้ในป่าในดงไปตัดมาทำบุญทำทาน ตัดทำฟืน หญ้าคาในป่าในดงไปเก็บเกี่ยวมา มากองให้ทำ มากองทำเป็นหญ้ามาทำเป็น ตัดเป็นไอ้นั่นก็มุ่งได้ อย่างนี้เป็นต้น ของไม่มีใครหวงแหน นั่นของในป่า นั่นมันชอบแทรกหามา ของในบ้านในช่องของเราไม่ต้องพูดอะ มากมาย นั่นเรียกว่ากุศลเกิดขึ้น กุศลเนี่ยมันชอบแทรกหามาซะก่อน ขั้นหามาแล้วก็ทำบุญกัน จากค่าบริจาคเฉลี่ยเจียบ จางแก่ผู้อื่น ทำบุญทำทานในพุทธศาสนา ทำทานแก่หมู่เพื่อนทำบุญแก่หมู่เพื่อน สงเคราะห์สงหา เป็นตื้นอิ่มขึ้นมาในใจนานนะเป็นบุญนะคะนี่ กุศลหามาแล้วก็เป็นบุญนะคะ ทำลงไปแล้วอิ่มอกอิ่มใจพออกพอใจเต็มตื้นขึ้นมาในใจ อันนั้นแหละเป็นบุญบุญแปลว่าอิ่ม อิ่มเต็มเลย จนบอกไม่ถูก ไม่ทราบว่าจะเต็มถึงไหน คนที่เป็น กุศลคนที่มีกุศลแล้ว ทำบุญนั้นรู้จักว่า บุญแท้ บอกคนอื่นไม่ได้ไม่มีตนมีตัว ไม่เหมือนทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ ฉะนั้นบอกได้เท่านั้นร้อยเท่านี้พัน ที่เหมือนกัน แต่มันไม่เต็ม ไม่เหมือนบุญ หามาเถิด กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนหามาเถิดกี่ล้านกี่ตกหามาเถิดไม่เต็มสักที ได้มาโน่นได้นี้แล้วก็อยากได้โน่นได้โน่นแล้วก็อยากได้โน่น อีกต่อไป มีเงินมีทองก็ยังได้รถได้ลา ได้รถได้ลาก็อยากได้ที่ดินยังได้บ้านได้เรือน มันไม่เต็ม ส่วนบุญนี่เต็มตื้นเลย แน่นเต็มที่ นั่นเรียกว่าบุญ กุศลสูสัมปทาคนที่ มีบุญมีกุศลแล้วแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง ไม่วัตถุทานทั้งปวงหมดมาทำบุญทำทานนั่นเรียกเป็นบุญ บุญกับกุศลมันต่างกันอย่างนี้ นอกจากนั้นอีก อยู่เฉยๆเนี่ยอย่างพระเจ้าพระสงฆ์อยู่วัดอยู่ว่า ไม่แสวงหาเลย วัตถุทานไม่แสวงไม่หาไม่ได้ คือว่าวัตถุทาน มันต้องหา อันนี้ไม่หา ท่านจะบุญมาจากไหน มีบุญท่านหาเอาได้ ต้องแสวงหาเหมือนกันนั่นนะ เราลึกถึงบุญคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขึ้นมา ระลึกถึงศีลธรรมของตนเต็มตื้นขึ้นมา แล้วเป็นคุณงามความดีตนสร้างมาเต็มตื้นขึ้นมาอิ่มเอิบขึ้นมา เลยเป็นบุญขึ้นมาหมด หมุนหาได้ง่าย ไม่เหมือนบาป บาปมันหายาก การที่จะทำบาปมันต้องทำให้คน ทำคนอื่น เกี่ยวกับฆ่าสัตว์ชีวิต ลักขโมยของเขานี่ ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นมันจะค่อยเป็นบาป บุญนี่ไม่ต้อง สร้างขึ้นมาพร้อมในตัวเลย สร้างมาพร้อมในนั้นหมด อย่างอธิบายฟังนะ นี่แหละธรรมพระพุทธเจ้าสอน ที่ว่าสัพพปาปัสสะกรณัง กุศลสูปสัมปทา สาจิตตาวิโยและปันนังเอตังพุทธาศาสนัง ชำระจิตของตนให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ อันนั้นเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญนั่นก็ชำระสาสางจิตของตนให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ นั่นเหลือบุญไปแล้วนะ เหลือบุญไปอีก ในพุทธศาสนานี้ ถ้าหนักเท่านั้น ใครจะทำไปไหนทำอะไรก็ทำไปเถอะ ไม่นอกเหนือจากละบาปบำเพ็ญบุญ แล้วก็ชำระจิตของตนผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์หมดจดบริสุทธิ์หมดเท่านั้น เรามาถึงวันนี้ คล้ายๆกับว่าวันนั้น พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสเทศนาธรรมสามประการนี้แหละ ในสมัยกโน้น 2,525 ปี 26 ปีมาแล้ว ก็ยังเท่าเก่าอยู่ มีรสชาติเท่าเก่าอยู่ ไม่แตกต่างไปไหน จงเสาะแสวงหา กุศลแล้วจงทำให้มันเกิดบุญในตนของตน อย่างอธิบายมานี้ ก็จะ เป็นประโยชน์แก่ตนอย่างยิ่ง อธิบายในธรรมเทศนาด้วยประการนี้ วันนี้ ปฏิบัติบูชา คืออามิสบูชา คือเราบูชาแล้วดอกไม้ธูปเทียน ทำสำเร็จมาแล้ว คราวนี้ปฏิปติบูชา นี่เป็นของ อานิสงส์มากทีเดียว บูชาด้วยการปฏิบัติ คือทำสมาธิภาวนา แต่ไหนแต่ใดมาปีหนึ่งมีหนเดียว วันมาฆะมีหนเดียว จงปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ ด้วยการปฏิบัติ นอนก็เคยนอนมาแล้ว นับครั้งนับหนไม่ถ้วน ปีหนึ่งตั้งหลายตั้ง300 กว่าปีกว่าวัน นอนมาเท่าไหร่แล้ว เหน็ดเหนื่อยก็เหนื่อยมาแล้วลำบากกากรรมก็ลำบากมาแล้ว คราวนี้ปฏิบัติบูชา มันเหนื่อยก็มันเหนื่อยไปเหน็บกันมันเหน็บลงไปมันปวดหลังปวดเอวก็ปวดไป จะเมื่อยหิวสักเท่าไหร่ก็มันเมื่อยไปสิ เอาบูชาพระพุทธเจ้าเอานั่นแหละเป็นเครื่องบูชา การเจ็บนั่นแหละการปวดนั่นแหละเมื่อยปวดหลังปวดเอวนั่นเอานั่นแหละเป็นเครื่องบูชา ดอกไม้ธูปเทียนนั่นน่ะ ไม่ต้องหาที่อื่น ดอกไม้ในตัวของเราเลย ธูปเทียนในนี่เลย หูทั้งสองตาทั้งสองนี่ เป็นธูปเทียนทอง ถวายแก่พุทธธรรมพระสงฆ์ ท่านถวายพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วก็ หมดเลยไม่มีในตัวของเรามันก็หายปวดเท่านั้นสิ หายเมื่อย หายเจ็บ ปวดแข้งปวดขาหายหมด นี่เรียกว่าเสาะแสวงหา ด้วยอุบายเรียกว่า หาเอาบุญกับกุศลในที่นี้หาบุญในที่หากุศลในที่นี้ กุศลเกิดขึ้นมาแล้ว จิตมันก็เต็มตื้นขึ้นมาเบิกบานขึ้นมาอิ่มเอิบขึ้นมาเป็นสุขสงบ ไม่มีอื่นอะไรทั้งหมด อยู่ในใจ มีแต่ความสุขอันเดียวอิ่มอันเดียว วิธีที่จะทำให้จิตเป็นสมาธิ บางทีบางคนอาจจะไม่ได้ฝึกฝนอบรมไม่เคยอบรมก็ไม่คล่องแคล่วหรือว่าไม่เข้าใจใช่ด้วย จะอธิบายให้ฟังหน่อย เรา นึกกับพุทโธบริกรรมพุทโธ หรือว่าถนัดอะไรก็เอา อานาปานสติลมหายใจเข้าออกก็เอา แล้วแต่ถนัดเถอะ หรือจะพุทโธก็เอามรณาสติความตายเป็นอารมณ์ก็เอา เมื่อคำบริกรรมนั้น อยู่กับลมหายใจเข้าออก ตลอดเวลา ไม่คิดไปมาหน้าหลังไม่คิดส่งพ้นตรงนี้ แค่จิตแน่วแต่คำว่าพุทโธอันเดียว จิตถ้ามันแน่วอย่างอันเดียวแล้ว มันหายหมดดอกอื่นอันอื่นไกลนอกจากนั้นหายหมด คิดนึกอะไรไม่มีแล้ว คือพุทโธนั่นคำบริกรรมมัน เป็นเครื่องล่อให้ จิตมาอยู่นั่น จิตมาฟุ้งซ่านส่งไปในที่ต่างๆนึกพุทโธอันเดียวนั่นแหละ จิตมาอยู่กับพุทโธอันเดียวนั่น มันก็อยู่ในที่นั้นหมดมันไม่ไปอะสิ จิตมันอยู่ในพุทโธอันเดียวนิ่งแน่วอันเดียวนั่นแหละเป็นสมาธิ เรียกว่าสมาธิจิตอันเดียวเรียกว่าเป็นสมาธิ จิตจะมีหลายไม่มีหลายอย่างแล้วอันนี้ก็เท่านั้น ที่ว่าหลายน่ะมัน จิตมันเร็ว จิตปั๊บแป๊บแป๊บมันเร็วที่สุด เร็วยิ่งกว่าไฟฟ้าซะอีก คันหากว่า เรากำหนดเอาพุทโธเดียวเท่านั้นมันอยู่ในพุทโธ มันไม่ไปแล้วค่ะ จิตอยู่ในพุทโธเดียวแล้วมันวางหมด คิดนึกส่งไปแล้วต่างถ้าหากยังไม่ทันวางก็เรียกว่า มันมีที่ยึด มันไปไหนกัน มันจะส่งไปไหนกันมันยึดเอาพุทโธนั้นไว้จึงว่าเป็นเครื่องล่อสำหรับให้มาอยู่ในที่นั้น จนกระทั่งจับตัวจิตได้ นั่นก็วางหมดทิ้งอะไรสิ่งที่คิดนึกต่างๆอันเดียวแล้วคราวนี้จิตไม่มีหลายอย่าง เมื่อจิตมารวมในอันเดียวแล้วนั้น มันยังอีก มันจะรวมอีกทีหนึ่ง รวมคราวนี้นะไม่ได้คิดนึกไม่ได้ปรุงได้แต่งเลยคราวนี้ รวมวูบลงไปเลย อันรวมทีแรกนั้นให้มันนึกอยู่ในพุทโธนั่นให้มีอยู่ในพุทโธอันเดียวนั้นมันยังคิดปรุงแต่งอยู่ คราวนี้ไม่มีปรุงแต่งแล้วคราวนี้มันรวมคราวนี้วูบเข้าไปเลย ไม่รู้จักว่า มันรวมเมื่อไหร่ บางทีลืมตัวคล้ายๆกับหายเงียบไป บางทีในวูบเข้าไป รู้ตัวอยู่ แต่ไม่ได้คิดส่งไปหน้าหน้าหลังอะไรทั้งหมด รวมก็ไปนิ่งอยู่เฉยๆอันนั้นให้อยู่มาพักกันไปก่อนเรียกว่าจิตรวม จิตรวมนี่นั่น ให้ได้บ่อยๆให้เป็นบ่อยๆที่หลัง สังเกตจิตอันนั้นได้ที่มันรวมสังเกตได้ โอ้จิตมันรวมได้อย่างนี้เนาะไม่ได้คิดได้ปรุงได้แต่งอะไรหมดมันรวมไป น้อมจิตไปอย่างนี้มันจึงค่อยรวมอย่างนี้นี่เข้าใจชัด จิตที่รวมนั่น ให้มันได้บ่อยๆอยู่เสมอเสมอ อันเรียกว่าจิต คราวนี้มันรวมเข้าไปเป็น มันเข้าไปอยู่อันหนึ่งอันนั้นมันรวมโวเข้าไปเป็นใจ มันเรียกว่าใจ จิตกับใจมันต่างกัน จิตคือผู้คิดผู้นึกผู้ส่งผู้สายผู้ปรุงผู้แต่ง เรียกว่าจิต ครั้นั้นหมดปรุงหมดแต่งหมดคิดหมดนึก สารพัดทุกสิ่งทุกอย่างเลย มันรวมวูบมาเป็นใจ